สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะแล้วก็ในช่วงใกล้เทศกาลวันมาฆบูชานะคะวันที่ 26 กุมภาพันธ์วันนี้รายการของเราก็เลยได้กราบนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้านะคะท่านพระราชธรรมนิเทศหรือว่าท่านเจ้าคุณพยอม กลฺยาโณเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วมาสนทนาธรรมกันค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อคะ
เจริญพรแก
ค่ะหลวงพ่อคะตอนนี้เราก็ทราบว่าวัคซีนมาแล้วนะพี่น้องประชาชนก็มีความหวังมากยิ่งขึ้นแต่ว่านอกเหนือจากมีความหวังหลายคนบอกก็มีความทุกข์อยู่เหมือนกันเพราะว่าโควิดมานะเงินก็ไปงานก็ไปหลายอย่างที่ต้องสูญเสียไปแล้วมันจะอยู่กันรอดยังไงเจ้าค่ะหลวงพ่อคะอยากให้หลวงพ่อให้หลัก ธรรมนิดนึง
ตอนนี้เขากำลังฮิตเรื่องคำว่าอยู่เป็นสามเป็นเนี่ย
เจ้าค่ะ
กินเป็นอยู่เป็นคิดเป็น อันดับแรก ถ้าเจ้าโควิดเนี่ยเขาบอกว่าต้องเลือกกินอะไรที่มันร้อนเผ็ด พวกประเภทขิงข่าตะไคร้อะไรพวก ถ้ามันปะทะไว้ได้เราก็ทานไปบ้างก็ดีเนี่ยกินเป็นเนี่ยแล้วก็ไป พวกไอ้ประเภทกินหรูอยู่แพง สำแดงตนเป็นคนหัวนอก ตอนนี้แน่นอนต้องสมถะ มักน้อยสันโดษเรียบง่าย ถ้าไปกินหรูอยู่แพงตอนนี้ ไปไม่รอด แล้วก็กินเป็นเนี่ยมันสำคัญที่สุดตอนนี้นะ
ค่ะ
มันดันกินตายกันเยอะเนี่ย
เป็นยังไงเจ้าคะกินตาย
กินเคนมผงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
กินเหล้ากินยา กินแล้วตายนี่มันไม่น่าจะโง่กินเลยแต่ก็มีคนโง่กิน กินแล้วเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายเป็นศัตรู ที่ร้ายกาจเหมือนกินศัตรูเข้าไปนะกลืนศัตรูเข้าไปพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ในบรรดาศัตรูที่ทำร้ายมนุษย์เนี่ย มากที่สุดไม่มีอะไรเกินเท่ากับมิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดเป็นชอบเห็นชั่วเป็นดีเห็นกงจักเป็นดอกบัวดูสิ ตอนนี้แทนที่จะวิตกกังวลกลัวไว้มั่ง ไม่อะไปปาร์ตี้อย่างนี้ไปกินเหล้ากินยาแล้วก็ฆ่ากันตายตอนเนี้ย แม้หลายๆนะไอ้ที่
เจ้าค่ะ
กินแล้วมันไม่ตายแต่มันก็ทำยายตายมั่ง
อ๋อ
ทำแม่ทำพ่อทำตาทำลุงตาย รวมแล้วกินไม่เป็นอ่ะ กินจึงต้องตายกันแบบนั้นอ่ะ
เจ้าค่ะ
ถ้ากินเป็นรับรองยังอยู่ได้อีกโควิดจะมายังไงถ้าเรากินเป็น ตอนนี้นะ
ค่ะ
ไอ้โควิดเนี่ยทำคนตายน้อยกว่าไอ้พวกกินเหล้ากินยาแล้วตาย เห็นไหมเพราะกินไม่เป็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้ากินเป็นซะหน่อยพุทธเจ้าจะบอกอู้สำคัญคนโบราณก็บอกเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องกลางเรื่องตารางเรื่องเล็ก
อืม อ๋อ
เดี๋ยวนี้ตารางเรื่องเล็กเลยคุกแน่นไปหมดแล้ว
<chuckles> นั่นหมายความว่าถ้าเกิดกินไม่เป็นนี่ตายเร็วกว่าเป็นโควิดอีกใช่ไหมคะท่านอ๋อ
แน่นอน แน่นอนตายมากกว่าด้วย
เจ้าค่ะ
ศัตรูโควิดมาไม่ร้ายเท่ากับมิจฉาทิฏฐิที่กินอะไรผิดๆเขาเรียกว่ากินน่ะมันเรื่องถูกที่ต้องกิน
เจ้าค่ะ
แต่กินผิด กินสิ่งที่มันไม่ควรกินเป็นพิษเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นโทษ โอ้ยาเนี่ยตอนนี้เม็ดนึงเขาว่ามันถูกมา สมัยจำได้ทักษิณมั้ง
ค่ะ
ตอนที่เป็นนายกปราบอะไรเลยปราบตายกันเยอะเลย ตอนนั้นเม็ดละ
แพงมาก
300เดี๋ยวนี้เหลือ3เม็ด100 4เม็ด100ยังกระซื้อถั่วกินเล่นเลย มันกลายเป็นเรื่องที่กินไม่เป็นอะ
อืม ค่ะ
ไปกินเหล้ากินยากินของแสลงต่อชีวิต กินซะผิดสำแดงแสลงต่อชีวิตเนี่ย แล้วก็ตายกันเยอะเอาตอนนี้สอง
เจ้าค่ะ
อยู่เป็น ตอนนี้แปลกประหลาดคนอยู่ไม่เป็นนี่ ไม่รู้ปรับตัวไม่ได้หรือไง เป็นครูเด็กอนุบาลก็อยู่กับเด็กอนุบาลไม่เป็นเป็นผอ.ก็อยู่กับลูกศิษย์ไม่เป็น
<chuckles> ค่ะ
แทนที่จะเป็นครูกับศิษย์
อืม
ให้เป็นผู้สอน แทนที่จะอยู่แบบนี้ก็อยากจะอยู่อีกแบบนึง ไปพูดจาเกี่ยวพาลาสีเด็กจนกระทั่ง เนี่ยอยู่ไม่เป็นต้องลาออกแหละ
มาควงปืนอีกนะคะโอ้ตกใจกันทั้งโรงเรียน
ควงปืนอีก อันนี้อยู่ไม่เป็นน่ากลัวมากตอนนี้พวกอยู่ไม่เป็นเนี่ยนะ
อืม
แทนที่จะอยู่กันให้มันปลอดภัยก็ไปอยู่ในบ่อนการพนันในบ่อนในอะไรต่างๆที่อยู่มีเยอะแยะไม่อยู่ ชอบอยู่ประเภทสุ่มเสี่ยง เนี่ย สุดท้ายเลยตอนนี้ที่จะทำให้เราอยู่ไม่ได้ ก็คือคิดไม่เป็น ถ้าคิดเป็นนี่สุดยอด พระพุทธเจ้าสอนความคิดที่จะคิดแล้วเป็นเจริญมั่นคงยั่งยืนไว้สามความคิด หนึ่ง ท่านบอกต้องคิดให้เขาเป็นสุขอย่าคิดพยาบาทอาฆาตจองเวร คิดพยาบาทบรรลัยคิดให้อภัยนะใจเยือกเย็น เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งอะไรคือการเมืองก็ชอบใช้คำว่าเอาคืน
อ๋อเจ้าค่ะ
คนนี้แจ้งตรงนี้คนนี้ก็แจ้งตรงนี้ แจ้งกันมาร้องกันไปอย่างนี้เขาเรียก
คิดทำร้ายกันใช่ไหมท่าน
คิดทำลายทำลาย
อ๋อหลวงพ่อ
พุทธเจ้าจะบอกจะไม่ดียังไงแต่ขอให้เราอย่าคิดสามเรื่องได้ไหมอย่าคิดพยาบาทอย่าคิดเบียดเบียนอย่าคิดหลงไหลใฝ่ต่ำ รับรอง ไอ้โควิดเนี่ยมันทำคนตายน้อย
อือฮึ
ว่าไอ้คิดสามคิดเนี่ยถ้าคิดพยาบาทคิดเบียดเบียนคิดหลงไหลใฝ่ต่ำหึงหวงแย่งชิง ตายกันเท่าไหร่ปีปีหนึ่ง
อืม
ดูสิ
ค่ะ
ไปง้อก็ไม่ยอมคืนดีก็ฆ่าเขาแล้วก็ฆ่าตัวเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่งระแวงหึงหวงกัน ก็ฆ่ากัน โอ้
คิดอย่างนี้ตายแน่นอน
ตายแน่นอน
มีวัคซีนก็ช่วยไม่ได้ด้วยนะคะถ้ายังคิดอย่างนี้นะคะ
ใช่ ถ้าวัคซีนสั่งเข้ามาเร็วก่อนกำหนดก็ตาย
<chuckles> แสดงว่าถ้าหากว่าในช่วงโควิดเราอยากจะอยู่ให้รอดนะคะหลวงพ่อก็คือกินให้เป็นอยู่ให้เป็นแล้วก็
เป็น อยู่ให้เป็น คิดให้เป็น
คิดให้เป็นนะทั้ง3อย่างนี้จะช่วยให้เราอยู่รอดกันได้นะแต่ถ้าเกิดกินให้เป็นเนี่ยกินผลไม้อย่างนี้ก็ยังดีใช่ไหมคะหลวงพ่อคะ
ใช่ใช่
ผลไม้นี้ไม่ทราบช่วงนี้วัดสวนแก้วเรา
โอ้ยปีนี้เป็นปีที่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่ตั้งวัดทำโครงการซื้อที่ดินให้คนจนปลูก
เจ้าค่ะ
ไม่เคยมีปีไหนที่ผลไม้ออกมากเท่านี้
อือฮึ
มะปรางนี่ดกเป็นหมื่น
โอ
มะม่วงยายกำนี่ดกมาก
้ ค่ะ
เราก็เลยมีออกนโยบายกลัวว่าผลไม้จะเน่า
หลวงพ่อมีนโยบายด้วยนะคะ <chuckles> เอากระบอกไปแจก
นโยบายเอากระบอกนี่แจก แจกแจกก็ไปกันหยอดหยอดหยอดพอเต็มแล้วถ้ามาส่งกุมภาได้มะปราง ถ้ามาส่งเมษาได้มะม่วงถ้ามาส่งมิถุนาเงาะทุเรียนมังคุด
อ๋อ
โดยไม่ต้อง
อืมค่ะ
ซื้อทีละ100 200หยอดไปทีละบาท2 บาท ถ้าเต็มเมื่อไหร่มาแล้วก็ เอาผลไม้ไป
อ๋อ
เรียกผลไม้แลกกระบอกผลไม้กระจายบุญถ้ามาวัดสวนแก้วบุญก็ได้ไส้ก็เต็ม
นี่บุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะคะเรียกว่าออมบุญแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเพราะว่าผลไม้เหล่านี้มาจากคนแก่คน
ชราที่ไม่
ด้อยโอกาสใช่ไหมฮะหลวงพ่อที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วตอนนี้กำลังที่วัดนั้นอันดับหนึ่งของประเทศ
คือ
ปลูกดอกแค
อ๋อ
พันเตี้ยเมื่อก่อนนี้ต้องไปสอยข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวนี้ต้องนั่งล้วงเก็บข้างล่าง
ใช่ค่ะ สบายเลยสิคะ
โอ้โหดกมาก
นี่ท่านผู้ชมคะ
ตอนนี้ปลูกเป็นพันๆหมื่นๆต้น
แล้วก็ออกดอกตลอดสิคะดอกแครมันไม่มีฤดูกาลนะคะ
โอ้โหดอก เก็บวันหนึ่ง จะมีแกงส้มเลี้ยงกันต่อไปเดือนละครั้งละครั้ง
โอ้โหใครอยากกินแกงส้มไปวัดสวนแก้วได้กินทุกวันแน่ๆเลยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ช่วยกันนะคะทั้งในส่วนของการบอกบุญต่อๆกันให้ทุกคนได้ใช้3อย่างนี้นะคะกินเป็นอยู่เป็นคิดเป็นจะทำให้เรารอดจากภัยโควิดนะคะแล้วก็ไปร่วมบุญร่วมกุศลนะคะกับวัดสวนแก้วกันได้วันนี้ต้องกราบขอบคุณหลวงพ่อพยอม กลฺยาโณค่ะนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้ะ